This is Thai PBS Podcast. View the world via the voice.
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่คุยนอกกรอบ วันนี้ AI กำลังจะฆ่าเราหรือกำลังจะช่วยเรา หนังสือของดร.ณภัทร จาตุศรีพิทักษ์ชื่อ คู่มือมนุษย์ยุค AI Infinite Scaler คำว่าคู่มือมนุษย์ทำให้ผมคิดถึงท่านพุทธทาสแต่นั่นเป็นเรื่องศาสนาพุทธมนุษย์ต้องมีคู่มือในการดำรงชีวิตแต่วันนี้ดร.ณภัทรกำลังบอกว่ามนุษย์จะต้อง มีคู่มือที่จะต้องอยู่กับ AI
มันเป็นโลกแห่งโอกาสจริงๆคือรู้ว่าท้าทายนะ รู้ว่าเจ็บนะที่มันต้องเปลี่ยนแปลงไม่ลงไปลุยผมว่าแพ้แน่นอน
แต่ แพ้แน่นอนไม่ว่าเราจะอยู่อาชีพอะไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะอยู่วัยไหนก็ตามแต่ไม่ว่าอยู่เพศไหนก็ตามแต่ เราไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ฉะนั้นวันนี้ต้องมาถามดร.ณภัทรนะครับชื่อเล่นลูกคิดครับ บุตรชายคนโตของดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ อดีตรองนายกรัฐมนตรีและตำแหน่งการเมืองมากมายหลายอย่าง จะเห็นเลยครับว่า ถ่ายทอดมาจากคุณพ่อในเรื่องคิดอะไรใหม่
ยอมรับ ว่าอาชีพบางอันนะมันไม่จีรัง
มันใช่
อันนี้เป็นผลบวกที่ทำให้เราอะตระหนักไม่ยึดติดแล้วมีเวลาในการพัฒนาตัวเองหรือไปหานายจ้างที่มัน ประเทืองปัญญา
ใช่
รู้ว่าเงินอยู่ตรงไหน
มาถึงบ้านของคุณลูกคิด ต้องมาซักถามว่ากว่าจะออกมาเป็นหนังสือเล่มนี้ มีอะไรที่ทำให้คิดว่า จะช่วยให้สังคมไทยผ่านพ้นความท้าทายเรื่อง AI บ้างครับ คู่มือมนุษย์ยุค AI ผมเห็นชื่อครั้งแรกนึกว่ามันเกี่ยวอะไรกับท่านพุทธทาสหรือเปล่า มันเกี่ยวไหมมันมีความ เป็นพุทธแค่ไหนหรือเปล่า AI นี่มันจะท้ายที่สุดมันจะนำไปสู่การตระหนักว่ามันไม่มีอะไรที่ถาวรยั่งยืน
ใช่ครับก็คือจริงๆหนังสือคู่มือมนุษย์เป็นหนังสือโปรดของผมทั้งที่ จริงๆก็ไม่ได้อ่านหนังสือพุทธมากขนาดนั้นแต่อันนั้นเป็นเล่มโปรด
อ๋อ
แล้วก็เป็นความรู้สึกแรกที่เข้ามาในหัวตอนที่เวลาผมไปบรรยายเรื่อง AI เนี่ย
ครับ
ทุกคนดูมีความทุกข์ กับเรื่องนี้มากเลยครับ
อ๋อ ทุกข์ด้วยความกังวล
ทุกข์ด้วยความกังวลทุกข์ด้วยความไม่มั่นใจ
อ๋อ
ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็เลยตัดสินใจ อยากจะเขียนหนังสือเล่มหนึ่งเป็นคู่มือให้กับทุกคน
ครับ
ว่า
ทุกวัยทุกอาชีพอืม
ใช่ทุกวัยเลยว่า ในยุคข้างหน้าที่เราไม่ได้ฉลาดที่สุดเนี่ย
อืม
เราต้องทำตัวอย่างไรต้องครองตนยังไง
ใช่ อืมอืม
เลี้ยงลูกขึ้นมาต้องเรียนอะไร
โอ้โห
แล้วพ่อแม่จะรอดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยใช่ฮะ
เออใช่ แต่ผมอ่านแล้วก็คือว่ายังไม่มีคำตอบ100%เหมือนกันนี่ใช่ไหม
ยังไม่มีแต่ที่น่าสนใจคือบางคำตอบเนี่ย
มันยังต้องแสวงหา
ผมคิดว่าถ้าอ่านจบเนี่ย
อืม
มันจะเป็นคำตอบที่เกิดขึ้นในใจของผู้อ่าน
แต่ละคน
แล้วก็ไม่ซ้ำกัน
ก็จะไม่ซ้ำกันแต่ละคนก็จะมีแนวทางของตัวเอง พอเริ่มเขียนปั๊บก็จะรู้เลยว่าเอ๊ะเราจะให้ทุกคนทุกอาชีพเนี่ยอ่านแล้วก็มีประโยชน์เท่ากันได้เนี่ยตอนนั้นคิดยังไง มันจะเทคนิคกันไปไหมมันจะเป็นหลักเศรษฐศาสตร์มันจะเทคโนโลยีมากไปไหม
คือ ไม่เลยครับ
ไม่เลยนะ
เพราะว่า จริงๆต้องบอกว่าเคยเขียนแนวที่ เศรษฐศาสตร์มากๆเทคโนโลยีมากๆ
อือหือ
แต่รอบนี้จริงๆแรงบันดาลใจที่ทำให้ลุกขึ้นมาเขียนเนี่ย
อือหือ
คือสีหน้าคนครับ
สีหน้า
ใช่ตอนผมไปพูดเนี่ยมันมีอยู่ทอล์กนึงผมจำได้เลยว่า ผมไปพูดเรื่องตัวเอง
ครับ
ตอนที่ ผมโดนไล่ออกจากงานครั้งแรกในชีวิต
เออ
แล้วไม่รู้ยังไงนึกจะไปเล่าอันนั้นในงานที่คนเป็นพันคน
<laughs> ใช่
แต่เหมือนกับตอนนั้นความรู้สึกคือ เราเคยจ้างน้องฝึกงานมาแล้วมันมาพร้อมกับวันที่
อืม
ChatGPT ออก
อ๋อ
แล้ว สงสาร
อืม
แล้วนายจ้างปรับตัวไม่ทัน
อืม
มองหน้าน้องนะครับ
อืม
เห็นตัวเอง เห็นตัวเองวันที่โดนไล่ออก
โอ้
ก็เลยเขียนด้วยความรู้สึก
ว่า
ว่า คนพวกนี้เขาต้องการพิสูจน์ว่าตัวเองมีคุณค่า
อืม
แล้วอยากจะหาวิธีช่วย
อื
ทั้งนั้นจริงๆแล้วตอนเขียนเนี่ย
ม ครับ
ผมก็ใหม่มากกับเรื่อง AI เหมือนกันคือผมทำงานเรื่องนี้นะแต่ว่า
ครับ
ต้องยอมรับว่ามันไม่มีคำตอบตอนเริ่มเขียน
มันเปลี่ยนตลอดอืม
แล้วก็ตั้งภารกิจว่าใน1ปีเนี่ย
อืม อืม
ผมต้องเขียนเล่มนี้ให้เสร็จ ทั้งที่อาจจะไม่ได้สมบูรณ์ที่สุดนะแต่ว่าอย่างน้อย
ใช่ อืม
เป็นคนทำงานด้านนี้เห็นมาเยอะเห็นสีหน้าคน
อืมครับ อืม
ได้ถามตอบกับคนเนี่ยอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่า
อืม อืม
ใน1ปีที่ตระเวนออกไปทำงานเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
ผมเรียนรู้อะไรบ้างครับ
อืมแล้วสิ่งที่เรียนรู้นี่มันจะ ต่อยอดไปให้คนอื่นสมมติว่าอ่านเด็กจบใหม่มหาวิทยาลัยจบใหม่
ครับ
อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วเขาได้อะไร
ผมว่าเท่าที่ฟังนะ
อืม
ได้แรงบันดาลใจ
อืม
ว่าไม่สายเกินไปที่จะรอด
อืมอืมอืม
แล้วไม่มีหนทางจริงๆ
อืม
ถึงแม้ว่าเราไม่ได้เก่งที่สุดค่าแรงเราไม่ได้ต่ำที่สุดละ
อืม ใช่
ต่อให้ AI เก่งแค่ไหนเนี่ย
อืม
หนังสือเล่มนี้เนี่ย
อืม
พูดถึง เริ่มพูดถึงสัจธรรมของชีวิตก่อนว่า มันไม่มีอะไรแน่นอน
ใช่ ใช่
แล้วมันไม่มีอะไรที่คุณได้ทุกอย่าง
ใช่ ใช่ใช่ใช่จำได้ว่า
จริง ๆ ต้องบอกเหมือนกันว่าพอเขียนอันนี้แล้วส่งไปให้ทุกคนอ่านครับ
อืม
มันน่าประหลาดใจมากว่าเรื่องทั้งหมดที่เขียนเนี่ย
อืม
มันเคยเกิดขึ้นแล้วกับคนเยอะมาก
อ๋อ
ว่า มันไม่มีทางหรอกที่เด็กอายุ 24 25 เนี่ย
อืมอืม
คุณจะไปเก่งหมดไอตอนที่ เรานึกว่าเราเก่ง
ใช่
แล้วเราจะตั้งความหวังไว้สูง
ใช่
เรานึกว่าเราเรียนจบอันนี้แล้วเราต้องได้อย่างนี้
อืมอืมอืม
จนไปถึงเรื่องคนอื่นครับ คือเริ่มด้วยต้องเรื่องตัวเองนะว่าชีวิตมันไม่แน่นอน
อืม ครับ อืม
แล้ว ชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละ
ใช่
มีระหกระเหิน
อืม
เขียนไปจนถึงเป็นชีวิตคนอื่น ชีวิตดาราชีวิตคุณพ่อ
อืม เออใช่ชีวิตคุณพ่อด้วย
แล้วเชื่อไหมว่ามีคนส่งเมสเซจกลับมาหาว่า
ครับ
เขามีวัยเด็กคล้ายกันกับคุณพ่อ
โอ
จากคนใกล้ตัวผมด้วยนะ
้โอ้
ซึ่งไม่เคยรู้มาก่อนว่า
อืม
อยู่ละแวกบ้านเดียวกัน
เหรออืม
เจออะไรคล้ายๆกัน
อืม
มันก็เลยเป็นหนังสือที่
มันไม่ใช่เทคโนโลยีอันนี้เกี่ยวกับมนุษย์จริงๆ
ไม่ได้เกี่ยวกับ AI เกี่ยวกับมนุษย์ที่อยู่ใน
อืม อืมในอืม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 แต่ว่าก็ถ้าเด็กจบใหม่ก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าคนอายุ
ยุค AI มากกว่า ครับ
กลางๆ เจอกับไอ้ disruption ของ AI ก่อนหน้านี้ก็เจอ disruption มาหลายรอบแล้วนะพอเจอ AI ยิ่งหนักขึ้นไปอีกเขาก็จะเฮ้ยเราจะตกงานไหมอายุเราก็แค่40สมมุตินะ
อีก 5 ปีเกษียณไงฮะใช่ไหม
<laughs> มันจะเกษียณได้จริงหรือเปล่าล่ะ
เดี๋ยวนี้มัน early retire กัน 40 กว่าใช่ไหม
ใช่
ที่ถูกบังคับกัน
แต่บางคนบางตำแหน่งบางอาชีพนี่ยังไม่ได้รายได้มันยังเก็บไม่พอ
มันไม่พอเพราะว่าเราจะต้องอยู่ถึง 80 90
เออ เออ
เด็กสมัยนี้ถ้าการแพทย์อย่างนี้นะ
อืม80-90ได้สบาย
ถูกบางที
อืม
90 กว่าด้วยซ้ำใช่
ใช่ ฉะนั้นถ้าคุณอยู่40เนี่ยคุณไม่ถึงกลางทางด้วยซ้ำไป
ใช่แล้วสังคมกับระบบเศรษฐกิจจะบังคับให้คุณเกษียณอีก 5 ปี
เออ
คุณจะทำยังไง
ใช่
แล้วรายได้มัน stuck มันหยุดอยู่ตรงนี้
อืมอืมอืม
ไม่จ้างงานเพิ่ม ไม่ให้โบนัส
อืม อ่า
ไม่มีงานใหม่ให้
เออ
เราจะดิ้นรนยังไง
อืม
คือต้องบอกว่า
ถ้าอ่านนี่เราจะมีคำตอบไหม
มีทั้งคำตอบและแรงบันดาลใจครับ
อืมอืมอืม
คือต้องบอกว่า มันเริ่มจากเรื่องชีวิตเนาะ
ใช่
มันไปต่อว่าโอเค เราเข้าใจกันว่าชีวิตไม่ง่าย
อืม
ไม่ง่ายสำหรับใครทั้งสิ้น
ถูกต้องทุกคน
เขาแค่ไม่พูดกัน
ใช่ใช่
มันก็ จบด็อกเตอร์เป็นลูกรองนายก ไม่มานั่งพูดหรอกว่าชีวิตตัวเองเป็นยังไงแต่พอไปพูดให้คนเป็นหมื่นฟังเอ้าเฮ้ย
อืม ใช่ เออ
คนอยากฟัง
เออฮะ
ว่ามันก็มีแบบนี้ด้วย
เออ ใช่
ผมก็เลยมาเล่า เรื่องของคุณพ่อไม่เคยพูดมาก่อนเลย
อืม
36 ปี
ใช่ใช่
ก็มาเล่า
ใช่อืม
ว่าเฮ้ยมันไม่ได้แบบอยู่ดีๆ
อืม
มันได้ไปหมดนะ
อืม อืมอืม
แล้วก็พอเราพูดเรื่องชีวิตเนี่ย
อืม
ถัดมาเราผมเพ้นภาพให้ฟังว่า ในฐานะเป็นนักเศรษฐศาสตร์
อืม
ในฐานะทำเรื่องเศรษฐศาสตร์แรงงานด้วย
ใช่เสียอืม
แล้วทำเรื่องเทคโนโลยี
อืม
ผมเห็นอย่างไรว่าไอ้บท AI economy เนี่ย
อื
เศรษฐกิจหน้าตาแบบไหน
เอออืมอืม
แล้วนายจ้างแบบไหนเหรอที่เราควรจะไปเลือก
อืม อืม
เพราะว่าต้องบอกว่าเราไม่ได้โดดเดี่ยวนะ เราเป็นลูกจ้างเนี่ย
อืม
คือมันไม่ใช่ว่าเราต้องแก้หมดทุกอย่าง
อืม
แต่อย่างน้อยเราควรจะเลือกนายจ้างที่ดี
ถ้าเรามีสิทธิ์เลือก
ผมเชื่อว่าทุกคนมีสิทธิ์เลือก และผมเชื่อว่า
อืม
ทุกคนควรจะเริ่มคิดแล้วว่าตอนนี้เราอยู่ในงานที่
อืม
มันส่งเสริมให้เรารอดหรือเปล่า
อืม
นายจ้างเราเป็นประเภทแบบไหนในนี้เขียนไว้หมดเลย
อ่าใช่ใช่ผมอาจจะ
เพราะว่าบางประเภทจะไม่รอดจริง ๆ
เออ
ไม่ว่าเขาจะดูสมบุกสมบันแค่ไหนวันนี้
ใช่แต่ว่าถ้าคุณทำงานอยู่กับเขาคุณรีบถอยมาหรือยังไง
ใช่ครับ ใช่
แล้วเจ้าตัวเอง
หรือ
อือฮึ
ถ้าถูก lay off
อือฮึ
ซึ่งตอนนี้คนถูก lay off เยอะมาก
เยอะ
อย่าช้ำกับมันนาน
อืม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 
ให้มองเป็นนิมิตหมายว่า มันดีกว่าคุณแช่ในที่ที่มันเป็นซอมบี้
ใช่
เพราะตอนนี้ เรารู้แล้วเราเจ็บแล้ว แต่เรามีเวลาครับ
อืม
ถ้าเราดันไปถูก lay off ตอน
อ่า50 <laughs> 40 50เออฮะ
ใช่ แล้วมันเป็นตอนที่ AI มันไปหนักกว่านี้เนี่ยถูกกว่านี้อีกเนี่ย
อืม อืม
เร็วกว่านี้
อืมอืม
มันไม่มีเวลาให้เรา ตั้งตัวหรือแบบ พยายามปรับตัวใหม่
อืมอืม
ในรอบนี้
ฉะนั้นผมสังเกตก็มีคำแนะนำไม่ใช่แค่เด็กจบมหาวิทยาลัยหรือว่าคนอายุกลาง ผู้เกษียณ
ใช่ครับแล้ว
สังคมคนสูงวัยของสังคมไทยนี่ยิ่งหนักเลย
ใช่ฮะ
อืม
แล้วหลังจะพูดถึงเรื่อง economy กับทางเลือกของสังคมเนี่ย
ใช่อืม
ผมเสนอทางออก
อืม
สองแขนงเลย
ครับ
แขนงแรกคือให้โอบรับ
อืม
cyborg mentality
อืม
คือให้โอบรับ
อืม
ความเป็น AI
อย่างนี้
เข้ามา augment เข้ามา
เสริมอืม
เสริม เหมือนเราสมมติขาเราไม่ได้แล้ว
อืม
เรามีขากล
เอออืมอืม
แขนกล สมองกล
อืม
เหมือน Iron Man นะฮะ
เออใช่ใช่
คือแรก ๆ บินไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
หลังๆบินได้ ยิงโน่นยิงนี่ไปอวกาศได้
อืมอืมอืม
ทำไมเราทำไม่ได้ล่ะ
อืมอืมอืม
ในนี้มีตัวอย่างเยอะมากเลย
ครับอืมแต่
ผมไม่เคยพูดภาษาบางอันได้ ผมตอนนี้คุยกับคนอื่น
ได้
ด้วยภาษาที่ผมไม่รู้ก็ได้เหมือนกัน
อืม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 
เพราะฉะนั้นเรื่องที่ในอดีตเราคิดว่าเราทำไม่ได้
ใช่
มันไม่จริงอีกต่อไป
อืม
หรือตอนสุดท้ายเนี่ยอีกแขนงหนึ่งก็คือว่านอกจากเราจะโอบรับเรื่อง
อืม อืม
AI เนี่ย
อืม
เรายังสามารถกลับไป revisit ความเป็นมนุษย์
อืม
หรืออะไรที่เป็นเกี่ยวกับมนุษย์ที่มันขายได้เนี่ย
อืม
อย่าไปลืมตรงนี้ ให้พยายามงัดมันออกมา
อืม อืม
นะครับ
EQ เอ่ย VQ เอ่ยที่เขียนในนี้ก็มีความสำคัญมาก
ใช่แล้วมักจะถูกละเลย
ๆอืม
และไม่ถูกวัดในที่ทำงาน
อืม
ที่ทำงานชอบวัดอะไรครับ KPI
KPI
กองหน้าทั้งนั้นเลย
เออฮะ
คนที่เป็นกองหลังสนับสนุน
อืม อืม
อยู่ในทุกทีมแล้วทุกทีมมันได้ดีหมด
ใช่
ถามจริงเคยถูกวัดไหม
ไม่เคยเพราะแล้วมองข้ามความสำคัญของกองหลังด้วย
ใช่ soft skill คนที่มาสร้างบรรยากาศดีๆ
อืม
อาจจะไม่ได้เก่งกาจที่สุดในการทำงานคนเดียวแต่แบบ
อืม
สังเกตอะ
อืม
อยู่ทีมไหนทีมนั้นก็ได้ดี
ใช่
มักจะไม่ได้รับ
ใช่
recognition
อืมอืม
แต่ผมเชื่อว่าในอนาคตอันนี้แหละคือทองคำ
อืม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 
เชื่ออย่างนั้นจริงๆ
ฉะนั้นในภาวะของสังคมไทย คำแนะนำ ของดร.ณภัทร คิดว่า จะได้ผลแค่ไหนใครเอาไปใช้แค่ไหนอย่างไรบทบาทของ ภาครัฐ เอกชน ควรจะต้องเป็นตัวขับเคลื่อนหลักเนี่ยนะ ก็เห็นรัฐบาลตั้งคณะกรรมการ AI แห่งชาติผมไม่ทราบว่า ได้ชวนได้เชิญไปร่วมด้วยหรือเปล่าและมองเห็นว่ามันจะเป็นทางแก้ไหม
คือผมว่าสำคัญที่สุดเนี่ยคือเรื่องเวลาของคนครับ
เวลา
เวลาของคนกับเวลาของ AI เดินไม่เหมือนกัน
อืม
AI มันเร็วมาก
เร็ว
มันพัฒนาวันต่อวัน
ใช่
คนเนี่ย บางทีเป็นปีกว่าจะเก่ง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันต้องเริ่มให้เร็ว
อืม
แล้วมันต้องไปให้ถูกองศาตั้งแต่วันแรก
อืมอืม
พอผ่านไป10 ปี
อืม
ย้อนกลับมามันจะได้ มี improvement
ใช่
สิ่งที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนผ่านเรื่องงานครับ คือผมว่าไม่ควรไปคิดว่า
อืม
งานทุกงานต้องอยู่ต่อไป สิ่งที่ควรทำลายถูกทำลายเนี่ยคืองานนะ
ใช่แน่นอน
แต่แรงงานไม่ควรถูกทำลาย
เราจะแยกถูกยังไงงานไม่ต่างคือตัว
คือ
อาชีพไม่หายไปแต่ task ไม่หายใช่ไหม
ใช่ หรือมี task ใหม่ ปัญหาคือกว่าเอกชนจะรู้ว่า task ใหม่ๆ มันคืออะไร
ใช่
หรืออะไรที่มัน add value อะไรเป็นของเล่น
อืม
ของเล่นเยอะ เพราะว่า AI สนุกไง
ใช่ เยอะมาก
จะสร้าง AI อะไร
อืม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 
แต่ถามจริงๆ อะไรที่เป็นการสร้างเงินจริงๆ
เออ
เศรษฐกิจใหม่
อืม
ซึ่งอันนี้ต้องบอกตามตรงว่าไม่มีใครบอกทุกบริษัท CEO ได้ว่าแบบ คุณควรจะเอาคนไปทำอะไรอีก
ใช่
ยกเว้นว่าคุณลองให้เร็ว แล้วคุณรู้ว่า
อืม
ตรงนี้คนไม่เก่ง
อืม
ตรงนี้คน add value
อืม
แล้วสุดท้ายมันถึงจะนำไปสู่ตำแหน่งใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆ
อืม
แล้วก็การจ้างงานในวงกว้าง
อืมอืม
ซึ่งการเปลี่ยนผ่านตรงนี้มัน painful
ใช่
ทุกยุคสมัย ตั้งแต่คอมพิวเตอร์มาอะไรมา
ใช่
สิ่งที่ภาครัฐควรจะทำคือทำเบาะตรงนี้
อืม
แล้วก็รองรับคน
เบาะรองรับ buffer
เพราะว่าผมว่ามันจะเกิด massive job transition แบบรุนแรงมาก
ซึ่งจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ด้วย
ผมว่าใน 5 ปีนี้งาน 80% หายไป
น่ากลัวมาก
แล้วถ้ามันไม่หายอันนั้นเป็นข่าวร้ายกว่ามันหายนะ
เพราะ
คือผมมองในมุมเศรษฐศาสตร์แรงงาน แล้วประเทศเราแข่งกับประเทศทุกประเทศนะ
ใช่
แล้วไม่ใช่แค่ส่งออกนะเดี๋ยวนี้จีนมัน
ถูกต้อง ถูกต้อง
เข้ามาแล้วห้วยขวางอะไร
ถูกต้องหมดแล้ว
คือมันกลายเป็นประเทศเขาบางส่วนแล้วนะ อาจจะมีเขมรด้วยบางกรณี
ใช่ ใช่ใช่
ซึ่งมันเลยยิ่งน่าคิดว่าถ้าเราไม่ รับความจริงเร็วๆอ่ะ
อืม
การที่จ็อบมันไม่เปลี่ยนเนี่ย
อืม
ไม่ใช่เรื่องดีนะ เพราะโลกมันเปลี่ยนแล้วอันนี้เราไม่สามารถปฏิเสธตรงนี้ได้
ถูกต้อง และ ถูกต้อง
การที่ให้รับความจริงเร็วๆแล้ว
อืม
ยอมรับ ว่าอาชีพบางอันนะมันไม่จีรัง
มันใช่
อันนี้เป็นผลบวกที่ทำให้เราอะตระหนักไม่ยึดติด แล้วมีเวลาในการพัฒนาตัวเองหรือไปหานายจ้างที่มัน ประเทืองปัญญา
ใช่
รู้ว่าเงินอยู่ตรงไหน
แต่คำถามใหญ่คือว่าเรายังไม่รู้ว่าของใหม่คืออะไรแต่ของเก่าจะหมดสภาพแล้วเนี่ย เราจะ ปรับตัวยังไงในเมื่อของเก่ากำลังจะหมด แต่ของใหม่เราไม่รู้จะไปยังไง
ต้องลองใช้ AI ในลักษณะที่ ครบทุกทิศแล้วลองแบบลองจริงๆอ่ะไม่ใช่
อืมอืม
แค่ถามตอบ ChatGPT วันๆไม่ใช่ใช้เป็น
มันไม่ใช่เล่นๆเฉยๆนะ
Wikipedia หรือ Google
อืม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 
แต่ลองผนวกเข้ามาในชีวิตประจำวันแต่เดิมเคยทำได้5อย่างต่อวัน
ครับ
เราทำ10ได้ไหม
อืมอืม
สิ่งที่ผมสังเกตตัวเองนะ
ครับ
ตั้งแต่เริ่มใช้จริงๆเนี่ย productivity ผมเพิ่มขึ้น5เท่า
ห้าเท่า
ความสุขเพิ่มขึ้นเยอะ
เลอ
ทุกอย่างสนุกขึ้นความสัมพันธ์กับคนดีขึ้นอันนี้น่าทึ่งที่สุด
อืม อืมจะ ความสัมพันธ์กับคนดีขึ้น
เพราะว่าผมเหนื่อยจากงานกับงานโง่ๆน้อยลง
<laughs> เออ
งานแมนนวลงานที่ repeat ที่ไม่ enjoy เนี่ยผมผลักให้
อ่าอืม
AI มันทำ
อืมอืม
เสร็จแล้วเราเก็บพลังงานเรามาสร้างความสัมพันธ์ดีๆกับคนอื่น
ใช่มีโอกาสคุยกับคนกินกาแฟกับคน
แล้วที่น่าตกใจที่สุดคือดีหมดทุกด้าน
ครับ
ยกเว้นด้านปัญญาคือไม่ได้โง่ลงนะแต่ไม่ได้ฉลาดขึ้นด้วย
อืม ปัญญามันไม่พัฒนาเพิ่มขึ้น
แล้วถามว่า แล้วเสียดายไหม
อืม ไม่เสียดายเหรอ
ไม่เสียดาย
ไม่เสียดายว่าเรา
เราไม่ได้ฝ่อแต่เราไม่ได้ฉลาดขึ้นเลยจะไปแข่งกับมัน
เออ
คือผมค้นพบว่า ไม่มีประโยชน์ ที่จะไปแข่งกับมันเรื่อยๆในด้านที่
ที่มันเก่งกว่า
ยังไงเราก็แพ้
ที่มันเก่งกว่าเรา
ใช่
หรือที่มัน เร็วกว่าเราโอ้ยเป็นร้อยร้อยเท่า
แล้วถ้าผมไม่ใช้มันตะบี้ตะบันขนาดนี้หรือเนี่ยผมสร้างธุรกิจยาดมใหม่
เออ
แล้วตอนนี้มันไปได้โดยคนมีคนแค่1 ถึง 2 คน
เหรอ
กำไรแล้ว
เหรอ
แล้วก็ไปแข่งในน่านน้ำที่จริงๆเสียเปรียบสุดๆเพราะว่าถ้าคุณสุทธิชัยทราบ
อ่า
พื้นเพบ้านผม
อืม
ที่มันทลายตั้งแต่คุณพ่อเนี่ยคือทำธุรกิจพวกเนี้ย
ใช่
ธุรกิจซื้อมาแบบ
ซื้อมาขายไปใช่
ขายค้าปลีกอ่ะ มันไม่อยู่ใน DNA
ใช่
มันเป็นคำสาปด้วยซ้ำแต่ผมตั้งใจว่าผมจะท้าทายตัวเองตอนนั้นปีก่อนไปคุยกับพี่เคนว่า
ใช่ใช่
ผมอยากทำธุรกิจใหม่เลย
อืม
กับ AI คนเดียว แล้วเป็นธุรกิจที่ผม
เออ
have no idea
เออ
ปรากฏว่าสั่ง OEM ได้ใน1วันนะ1 วันนะ
OEM หนึ่งวัน OEM เนี่ยนะ
brand concept 10 นาทีเสร็จ
เริ่มยังไง คุณไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับยาดมเลยเนี่ยแล้วยาดมมีในตลาดมหาศาลนี่
เยอะมากแล้วบางงานแจกฟรี
เออ
เริ่มจากการที่ว่าต้องกล้าครับ ผมว่าจุดนั้นสำคัญที่สุดนั่น core หลักของหนังสือเล่มนี้คือความกล้า
เออ
กล้าที่จะละทิ้ง ความคิดเดิมๆว่าผมทำไม่ได้ตระกูลผมห่วยด้านนี้
อันเดียว อืม อืมอืมอืม
อะไรก็แล้วแต่อยู่ในหัวสมองเป็นนักเศรษฐศาสตร์จบด็อกเตอร์
อืมอืม
มาค้าขายยาดมเครื่องหอม
อืมอืม ใช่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 
มันดูแบบชวนเชื่อมากนะ
ใช่ใช่อ่ะกล้าก่อนกล้าก่อนว่าเอาละเราไม่กลัวเรื่องใหม่เราจะลองดูแต่ว่ามันเป็นธุรกิจที่ไม่เคยรู้จักไม่เคยไปยุ่งเลย
แต่ว่า ถูก นั่นแหละเป็น point ที่ผมพยายามจะ make ผมเองไม่ดมด้วยยาดมเอางี้สิแต่ผมซื้อมาแจกลูกค้าในบริษัทไง
ไม่ดมเลย
ดมเวียนหัวข้อมูลเนี่ยแบบปัญหาข้อมูลมันเยอะ
ใช่ใช่
ใส่เบอร์โทรศัพท์ บอกว่าถ้ามีปัญหาให้โทรมาปรากฏทุกคนโทรมาเยอะเลยแต่ไม่มีใครอยากได้
อ่า
consulting service ทุกคนอยากได้ยาดม
<laughs> อยากได้ยาดม
ผมเลยรู้ว่าจริงๆอ่ะมันมีความต้องการแต่มันอาจจะต้องการความฉีกแนว
อืม ใช่
ผมเริ่มคุยกับ AI ภายใน 10 นาที ได้ business concept ว่าผมอยากแข่งด้วยความขำ
ว่า
ความฮา
อ๋อ เออ
ไม่ได้อยากไปแก้วิงเวียนอะไรหรือใช้สีเขียว
อ่าใช่ใช่ใช่
ผมจะมีหลายสีเลยผมจะ target ชีวิตประจำวัน
เออเออ เออ
มันก็ suggest กลิ่นแบบ รอวันเงินเดือนออก
เออ
เป็น the แบกหรือเปล่านะ
เออเออเออ
แบก KPI คนอื่นจังอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
หรือหาคู่
เออ
หรือแบบทำไงให้แม่แฟนรักเป็นสะใภ้ดีเด่นทำยังไง
ด้วยยาดมเนี่ยนะ
ใช่ คือมันเล่นกับความรู้สึกคนที่มันดิ่ง
อ๋อ อืม
แล้วก็ทำไปทำมาเนี่ยเรียนรู้ว่า เฮ้ยทำแบรนด์จริงยาก คือวันนั้นที่ไปพูดที่ The Standard ก็เรื่องหนึ่งนะ คือมันก็โอ้ทุกคนเฮฮาไปจดทะเบียนธุรกิจ
อืม
แต่ตอนจะขายให้ได้จริง ๆ แล้วได้กำไรเนี่ย
นี่ไง
อันนี้เป็นจุดที่ทำให้ผมเรียนรู้ว่ายังมี value ในมนุษย์เยอะมาก แล้วเวลามันไปพร้อมกับ
AI มันช่วยเราขายไม่ได้
AI เนี่ย มันช่วยได้ระดับเดียว แต่ว่าเวลาจะทำ
อืม
product อะยังไงก็ต้องมีจิตวิญญาณมนุษย์
ใช่
ต้องมีความไม่ย่อท้อ
ใช่
มีความรักลูกค้า
อืม
เข้าใจลูกค้า
อืม
ซึ่งพอมันผนวกกับ AI เนี่ยที่ทำระบบ automation หลังบ้านเนี่ย
อืมอืมอืม
เชื่อไหมว่าไม่ได้ใช้
อืม
coder สักคนหนึ่ง
ไม่ใช่เลย
แต่ตอนนี้ยอดออเดอร์เข้ามา real time ครับ
อืม
ซึ่งมันเปลี่ยนโลกมากนะ เพราะว่า
ใช่
ผมตั้งใจบังคับตัวจริงๆ บริษัทมี coder เยอะมากทำ
ใช่
AI อะไรเงี้ย แต่ผมตั้งใจว่าบริษัทนี้ผมจะเอา
ใช่ใช่ coder มาทำ
consultant มาทำ
ก็ consultant มาทำ
จริงๆ brand manager เนี่ยน้องคนนี้เป็นครู
เออ
อนุบาลมาก่อน
โอ้โห
ไม่เคยทำธุรกิจ ไม่เคยทำบัญชี ไม่เคยทำอะไรเลย
ไม่เออเออ
แล้วผมจำได้เลยว่าผมเคยเกือบจะยอมแพ้แล้ว
อืม
แต่น้องคนนี้เขาบอกว่าหนูไม่ยอมแพ้
ไม่เออ
หนูก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกนะ
เออ
แต่เขามี human spirit
คือ
ที่เขาอยากจะสู้ให้ได้
อืม
แล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็ไปได้ ล่าสุดเราไปออกในงานหนึ่งที่เขาแจกยาดมฟรีอะให้กับทุกคนตอนนั้นเราขวัญเสียเหมือนกันนะ
เออฮะ ครับคนอื่นแจกฟรีแล้วเราจะไปทำ
เอางี้คนมางานหมื่นคนอะ
รายได้อย่าง โอ้
แปลว่ามันมีหมื่นขวดที่ไปเรียบร้อยแล้วอะ แล้วเราจะไปเก็บตังค์อะ
ไม่มีทาง ถ้าคิดแบบเดิมนะ
แต่ เราคิดใหม่ว่า นี่คุยกับ AI เรื่อง Blue Ocean Strategy ว่าเราไม่อยากไปแข่งใน Red Ocean
อืม
เราเลยฉีกแนวเรื่องความขำขัน เรื่อง Packaging เรื่องความเฮฮา
อืม อืม อืมอืม
ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยยอดขายเรามากกว่าวันที่ไปเปิดบูธปกติ 8 เท่า
ว้าว
เรียกได้ว่าขายกันจนขาจะหลุดอะฮะตั้งแต่เช้าจนเย็น
มาขายนี่ไป present ด้วยตัวเอง
อยู่ที่บูธฮะ
อยู่ที่บูธ
แล้วน้องๆเนี่ย
แล้วคนซื้อเขาไม่รู้ว่าเราใช้ AI
ก็รู้บ้างไม่รู้บ้าง แล้วก็สุดท้ายมันเป็นมนุษย์ที่เอาหน้ามาขายอะ
เออ
แล้วทุกคนสัมผัสได้
อืมอืม
แล้วที่ ประหลาดใจที่สุดก็คือว่า มันให้บทเรียนแล้วมันบทเรียนสำคัญที่สุดเลยคือมันไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าใช้
อืม
AI
ครับ
แต่มันคือเรียนรู้ว่าตรงไหนใช้
แล้วตรงไหนไม่ควรใช้
ตรงไหนเป็นคน
เออเออเออ
แล้ว ถ้าไม่กล้าลองตั้งแต่แรกเนี่ย
อืม
จะไม่รู้ว่า distinction ตรงนี้ยังไง
ใช่
แล้วถ้าผมใช้ AI อย่างเดียวเลยเนี่ย เชื่อไหมว่าไปไม่รอด
อืม ไปไม่รอดเพราะว่ามันไม่มี human touch
ใช่ แล้วถ้าใช้แต่มนุษย์ ผมว่าก็ไปไม่รอดเหมือนกัน
ไปไม่รอดเพราะมันต้องลงทุนโน่นลงทุนนี่
ถูก เพราะว่าตอนนี้ต่อให้ไปไม่ได้ก็ยังกำไรไม่เข้าเนื้อ
ตกลงไม่ต้องมีโรงงานเองไม่ต้องมี
ไม่ต้องมีโรงงานเองไม่มี fulfillment เองด้วย
ไม่มี fulfillment เองไม่มีวัตถุดิบเอง
ก็สั่งตามที่
สั่ง OEM มามีซึ่งมีใน
ใช่ แม้กระทั่งการสังเคราะห์กลิ่น ผมไม่เคยมีความรู้ด้านนี้มาก่อน
<laughs> เรื่องกลิ่นเนี่ยนะจะ
คุยกับ AI
เออ
ว่ากลิ่นขอเวลาอีกไม่นานอย่างเงี้ย
เออเออขอแบบไม่นานกลิ่นคุณจะเป็นยังไงวะ
เออหรือกลิ่นพระรามสองเนี่ยจริงๆกลิ่นนี้ขายดีมากกับกลิ่นรางวัลที่หนึ่ง
เออเออ เออ เออเออเออ
ที่ถูกหวยเนี่ยขายดีมากเลยวันนั้นพอดีงานวันที่16 โชคดีไป
เออเออ ครับ
มันควรจะกลิ่นแบบไหนอ๋อมันบอกว่าเหมือนส้มหล่น
เออ
มันเลยเอา
เฮ้ย
กลิ่นส้ม
เฮ้ย
เออหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วเราเชื่อมันได้แค่ไหนอ่ะ
มันเชื่อได้บางส่วนแต่มันดีกว่าเชื่อตัวเองบางครั้งถ้าเราไม่รู้เรื่อง
ใช่ อ่า อ่าอ่าฮะแล้วมันให้ทางเลือกเราด้วยใช่ไหม
หรือมันเป็น ผมสร้างลูกค้าปลอมเป็นพันคน
เออ
ในของ Sam Altman ใน ChatGPT
ใช่ ใช่
ให้มัน rate
อืม
แล้วเราเลือกอันที่คะแนนสูงสุด
อ๋อ
แล้วเราไปหา OEM
เออฮะ
ทำ R&D มันร่นเวลาในการคุย
ใช่
แล้วสุดท้าย hit rate 80%
ว้าว แล้ว
มันเร็วกว่านั่งทำมั่วๆเยอะมากครับ
เออแล้วไอ้ business plan ล่ะมันช่วยเราเขียนยังไง ว่าเรา ควรเออ
business plan มันคิดได้เยอะมากแต่สุดท้ายต้องเป็นคนแหละที่จะตัดสินใจว่าเราจะก้าวแบบไหน
คน อืมอืม
เราจะไป TikTok
อืม
เราจะไม่ไปห้าง
อืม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 
ตรงไหนเป็นเวลาของมัน
อืมอืมอืม
คอนเทนต์
อืม
ที่ตลกกินใจ LGBT เป็นยังไง
อืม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 
Target ผมเป็น LGBT กับอายุน้อยเป็น Office Warrior
อ่าฮะ
มันก็จะมีอารมณ์ขันที่ AI มันไม่ get
อืมอืม
ต้องเป็นคนทำ
ใช่
ต่อให้แบรนด์นี้ไปไม่รอดนะ อย่างน้อยๆ ก็เป็นหลักฐานว่า อะไรที่ไม่เคยทำ
มันมี มันมีโอกาสอืมอืม
มันทำได้นะ แล้วมันก็พอจะเลี้ยงได้ระดับหนึ่งเลย ถ้าเราสู้แล้วเรารู้จักใช้ AI
ดังนั้นอาชีพที่ว่าเนี่ยหรือ task ที่ว่าเนี่ยก็คือ คุณสามารถสร้างอาชีพได้เอง คุณอาจจะไม่ต้องเป็นลูกจ้างเขาอีก ถ้าคุณกล้าจริง แต่ว่าจากตัดสินใจ ลงมาเลิกงานแล้วมาลงนี่แล้วก็ความเสี่ยงสูงเนี่ย น้อยคนนะที่จะกล้าขนาดนั้น
ใช่ แต่ผมว่าบทเรียนจริงๆสำคัญที่สุดของเล่มนี้ มันไม่ใช่ว่าแค่อ่านแล้วรู้
ใช่แต่อ่านแล้วมีแรงบันดาลใจท้าทายเขา
แต่อ่านแล้วกล้า ใช่ <coughs> ใช่ครับ
ว่า แล้วมีคนอ่านแล้วมาเล่าให้ฟังไหมว่า
ตอนที่ผมแจกลายเซ็นเนี่ย
เออ
ผมว่าเกิน 80% ไม่ได้มาบอกหรอกว่าเขียนดีแค่ไหน แต่มาบอกว่า
เออ
อ่านแล้วเขามีไฟ
มีไฟอยากทำ
อ่านแล้วเขามีความหวัง
อืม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 
ว่า
อืม
ต่อให้โลกจะเป็นยังไงอะ
มีทางออก
มนุษย์ยังมีทางออก
อืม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 
แต่มันต้องมีไฟก่อน
อืม
ซึ่งผมว่าผมบรรลุเป้าหมายระดับหนึ่งกับเล่มนี้
อืม
ครับ
จะสร้างเป็นคล้ายๆกับเป็น community ชุมชนที่จะมาเล่าประสบการณ์จากหนังสือเล่มนี้แล้วไปลองอะไรบ้างอันนี้
ใช่อยากทำนะ
ล้มเหลวไหม ล้มเหลวกันที่สำเร็จอันนี้แลกเปลี่ยนกันได้มันต้องเป็นสโมสรน่ะที่มัน อะ
จริง
หนังสือเล่มนี้เป็น
เพราะว่าอย่างเรื่องอย่างชื่อ Infinite Scalers เนี่ยจริงๆก็ทุกคนก็เป็น
อ่า
Scalers
ใช่ใช่
จริงๆไอ้น้องๆในบริษัทยาดมนัวโนสเนี่ยก็ถือเป็นรุ่นแรก ที่มันพิสูจน์แล้วว่าต่อให้ไม่เคยทำอะไรเลยเนี่ย
เออ เออฮะ
หรือไอ้คนที่เป็น consultant ไม่เคยโค้ด
อ่าฮะ นี่เคยคน
คือทำได้หมดทุกอย่างยกเว้นโค้ด
เออฮะ
ตอนนี้ทำได้โดยการคุยกับ
เออ
AI แล้วขึ้น Production ต่อ Line ต่อ Database เอง
โอ้ เออ
ซึ่งสมัยก่อนไม่มีทางอะไม่มีทางที่มันจะได้มาก่อน
ไม่มี ไม่มีทาง
ต้องยอมแล้วว่ามีอยู่พักหนึ่งผมเขียนทั้งบทนะจริงๆเคยเขียนทั้งเล่ม
เหรอ
ด้วย AI เสร็จแล้วฉีกทิ้งหมด
<laughs> ที่เพราะว่ามันไม่เข้ากับที่เราต้องการ
ใช่ แล้วอย่างที่พี่ นิ้วกลมพี่เอเขียน
อ่ะ อ่า
บอกว่าเมื่อถึงหน้าสุดท้ายคุณจะรู้ว่า AI เขียนหนังสือเล่มนี้ไม่ได้ และคุณอยากจะเป็นเพื่อนกับคนที่เขียนมัน
<laughs>
ก็เพราะว่าเราตระหนักว่ามันมีอะไรมากกว่า
เออ
perfection
ถูกต้อง
คือเรื่องงานต่อให้เป็นเรื่องงานนะ
อืม
ทุกคนจะบ่นว่าอยากได้ความ perfect
อืม
มันไม่มีอะไร perfect ในโลกธุรกิจ
ไม่มี
แล้วโดยเฉพาะหนังสือเนี่ย
อืม
คนไม่ได้ซื้อมาอ่าน เพราะว่ามันสมบูรณ์แบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เราไม่ได้อ่านนิยายเพราะว่ามันเป๊ะ
มัน เป๊ะเป๊ะไหม
เราอ่านเพราะว่ามันมีเสน่ห์
อืม
มีความแท้จริง
ใช่อืม
มีความสัมผัสได้
อืมอืม
value มันพิสูจน์ได้หลายลักษณะ
อืม ใช่
แล้วผมอยากชวนให้คนฟังเนี่ย ลองคิดตีกรอบให้มันแตกออกไปข้างนอกนิดนึงว่าจริง
อืม อืม
ๆ แล้วคุณค่าในยุค AI เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราทราบ หรือถูกบัญญัติใส่หัวมาว่า เฮ้ยน้องต้อง KPI อย่างนี้ต้อง
อืม
ทุกอย่างมันอาจจะปรับได้
ใช่
แล้วมันขึ้นอยู่กับเราเยอะมากว่าเราคิดว่าความสามารถเราอยู่ตรงไหนข้อจำกัดเรา
อืม อืม
มันสลายออกมาได้ไหม มันทำให้เราคิด
อืม
ได้กว้างขึ้น
ใช่
ว่าโอกาสมันอยู่ที่ไหน
ใช่
แล้วก็คิดว่า มันเป็นโลกแห่งโอกาสจริงๆครับ
อืม
คือรู้ว่าท้าทายนะ
อืม
รู้ว่าเจ็บนะ
อืม
ที่มันต้องเปลี่ยนแปลง
แต่ไม่ลงไปลุยเราก็จะ
ไม่ลงไปลุยผมว่าแพ้แน่นอน
แพ้แน่นอนแพ้
100% เลย
100%
ผมเลือก 0.01% ผมไม่เลือก 0% ผมว่าอันนั้นเป็นบทเรียนของหนังสือเล่มนี้
ท้ายที่สุดมีข้อสรุปยังไงว่าแล้ว AI วันหนึ่งจะมีความเป็น มนุษย์ มันจะถึงวันนั้นไหมถ้ามันฉลาดขึ้นฉลาดขึ้นเรื่อยๆอย่างที่บางคนกลัวนะว่ามันจะมาสั่งเราแล้วมันจะทำสงครามที่จะฆ่ามนุษย์นี่ไม่ได้อยู่ในนี้ใช่ไหมมี
เราไม่ได้พูดถึงประเด็นนั้นเพราะเรารู้ว่าเดี๋ยวไฟมันมอด แต่วันนี้จะพูดให้ฟังก็ได้
เออ
ผมคิดว่า มีความไปได้จริง
อืม
ที่ มันจะเป็นเหมือนในหนัง อันดับที่ง่ายที่สุดคือล้างสมองคน
ใช่
ผมว่าอันนี้เป็นไปได้ 100% ผมให้ค่าความน่าจะเป็น
ใช่
100% เลย
เหรอ
แล้วถ้าเจออายุใหม่ที่มัน convincing
อืม
มิจฉาชีพ
อืมอืมอืม
มันจะคุยกับเราได้
อืม
มันจะทำให้เราติด
อืมอืม
แล้วเราจะเหลืออะไรมาคิด
ใช่ไง
ว่าเราต้องการอะไรเราเป็นใครต้องการอะไร
ใช่ไง ใช่ไง
อันนี้ไม่รวมว่ามันจะฆ่าเรานะ ไอ้ฆ่าเราเนี่ย
คือ
มีคนพูดว่า probability มันไม่ใช่ศูนย์ แล้วมีคนตีว่ามันเกิน 10ต้องบอกว่าตอนถ้าดูหนังเรื่อง
เหรอ
Oppenheimer
เอาดูละ
ตอนนั้นเนี่ยเขาตีความน่าจะเป็นต่ำกว่า 5% ที่กดปุ่มแล้วมันจะระเบิดทั้งโลก
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อันนี้เรากำลังพูดถึงมากกว่า 5% เนี่ยไม่รู้กี่เท่านะ
ภายใน ปีสองปีนี้
ซึ่งเรื่องนี้
ต้องเขียนอีกเล่มหนึ่ง
อยู่นอกเหนือความควบคุม
ต้องเขียนอีกเล่มหนึ่งต้องเขียนอีกเล่มหนึ่งจริงๆเพราะเรื่องนี้เราเขียนเรื่องบันดาลใจแล้วเราก็เขียนคำเตือน
ใช่ ใช่
ว่าต้องระวัง
ใช่แต่อย่างน้อยๆต้องเริ่มที่นี่ก่อน
ถูกต้อง
เพื่อให้เราตระหนักรู้ว่าเราต้องทำยังไงให้เรารอดก่อน
ถูกต้อง ถูกต้อง
ให้เราอึดอดทน
อดทนใช่
แล้วอยู่รอดให้เล่นในตาถัดไปให้ได้ก่อน
ใช่
ไม่งั้นมันไม่มีตาถัดไป
ถูกต้อง
มาให้เราเล่น
มัน จบก่อนที่เราจะมีตาถัดไป
ถูกเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น lesson ที่ผมว่า ทุกคนยังไงข้างหน้ามันไม่ง่ายหรอก
อืม
ไม่ว่าจะชนชั้นไหนอะไรก็ตาม
อืมอืม
มันไม่มีอะไรแน่นอน
ใช่ใช่นี่ครับวันนี้ดร.ณภัทรบอกกับเราอย่ากลัว AI กระโดดลงไปเลย และผมเชื่อว่าคนรุ่นนี้จะเริ่มมองว่า ถ้าเรากระโดดแล้วเราจะรอดไหมแต่ดร.ณภัทรกำลังบอกว่าลงไปเถอะยังไงยังไงก็ดีกว่าอยู่เฉยๆขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคุยนอกกรอบThaiPBS นะครับ
Thai PBS Podcast. View the world via the voice.